สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมบีเทพ วันนี้เราอยู่กันในเกม onepunchmanthestorngest กับผม เอ็น ที Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งจะมีคนถามมาเยอะมากพี่เลิกเล่นไปหรือยังนะครับผมบอกเลยว่าผมยังไม่เลิกเล่นนะฮะและอันนี้ไม่ใช่ดีผมนะครับผมขอพูดไว้ก่อนเลยนะว่าอันนี้ไม่ใช่ดีผมนะครับเป็นรหัสน้องที่เขาส่งมาให้ผมสุ่มให้นั่นเองนะครับประมาณนั้นนะโอเคเพราะว่ารหัสของเรานะครับตั๋วดำยังไม่ถึงนะครับน่าจะรอปู่บอม return มาก่อนนะครับและเป็นวันที่ผมรอคอยมานานพอสมควรเลยครับเพราะว่าปู่บอมตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่สามารถมาพลิกเกมได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับมีคอที่อันทรงพลังมากๆนะครับมีแต่คนอยากได้นะฮะก็ที่มันเลื่อนมาปั๊บนะครับทำให้ผมเก็บตั๋วดำไม่พอนะเว้ยเพราะตอนแรกที่มันจะมาในจริงๆอ่ะผมสามารถเก็บทันนะครับแต่เกมมันรีบเอาเข้ามาทำไมก็ไม่รู้ครับทุกคนโอเคเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับตั๋วดำตอนนี้มีหนึ่งร้อยเก้าสิบใบนะครับแต่เราจะสุ่มถึงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบใบนะครับเพื่อเอาการันตีนะฮะและภาวนาให้ออกตัว limited ของตัวละครตัวนี้ก่อนละกันเนาะโอเคเรามาเริ่มที่สิบครั้งแรกกันเลยครับผมไปครับผมสิบครั้งแรกของเรานะครับก็ภาวนานะครับให้ปู่บอมออกมาตัวแรกก็ถือว่าแจก <laughs> มีชัยไปกว่าครึ่งอะไรประมาณนี้หรือเปล่าโอเคครับตัว เอส อาร์ มาก่อนครับน่าจะเป็น มอสคิวเตอร์เกิลนะครับผมหรือว่ายุงร่างแรกนะฮะประมาณนั้นเลยนะครับถูกต้องด้วยเป็นไงโอ้โหผมนี่มันเก่งจริงๆต่อให้ไม่ได้ทำคลิปผมก็สามารถเดาถูกกับทุกคนโอเคตัว เอส อาร์ อีกแล้วก็ไม่อยากถูกฆ่าแล้วล่ะก็จงเชื่อฟังซะดีๆอันนี้ผมลืมครับไม่รู้ตัวอะไรนะฮะก็คือผู้สงสารทะเลลึกนั่นเองนะฮะต่อไปครับผมครั้งที่สามสิบจัดไปช็อตนี้ภาวนาให้ได้ เอส เอส อาร์ โอเคครับผมจงติดตามข้าบุกโจมตีเหรอไม่รู้ครับผมฆ่าแม่งไปเลยละกันโอเคตอนนี้เรารอบที่สี่สิบครับผมออกมาเลยไหมออกมาเลยไหมรอบที่สี่สิบยังไม่มาครับทุกคนมันยังไม่มาวะมันยังไม่มาโอ้โหซันเน็กครับผมมาทำไมไอ้บ้านนาล่ะน้องๆช็อตนี้ครับผมโอเคเราขอภาวนานึงนะคือมันจะมี เอส เอส อาร์ ออกมาแน่นอนเว้ยแต่ผมภาวนาให้เป็น เอส เอส อาร์ ตัวแรกเลยละกันเนาะเพราะว่าไม่ใช่รหัสผมก็จริงแหละแต่อยากให้น้องเขาได้นะครับเออเพราะว่าน้องเขาให้ผมสุ่มทั้งทีนะก็ต้องให้แบบว่าไม่เกลือกันหน่อยละกันรอบที่ห้าสิบครับผมโอเค เอส อาร์ อีกแล้วผมแกคิดว่าฉันไม่สังเกตหรือไงอ่ะฉันก็ไม่รู้ว่าแกสังเกตหรือเปล่าอยู่เนี่ย อี ไอ อังครับผมโอ้โหมาดิข้ามไปต่อครับผมอีกครั้งรอบที่เท่าไหร่แล้ววะผมลืมว่ะไม่เป็นไรกดไปเลยครับผมกดแบบไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นอืมบอกไม่สนใจทั้งสิ้นเพราะว่าตัวดำมันเหลือเอ้ย เอส อาร์ เอส อาร์ แล้วพวกเราสามารถเริ่มการสังหารได้แล้วตัวอะไรวะเฮ้ยไม่เคยรู้จักชื่อนี้มาก่อนโอเคอาชูล่าคาบุโตะครับผมไอ้เหี้ยโอ้แล้วเป็นตัวแรกที่น้องเขาได้ด้วย <laughs> น้องเขาควรดีใจเนี่ยเพราะว่าได้ตัวตัวใหม่เลยเนี่ยเออน้องเขาควรดีใจครับผมเอออันนี้คือเราตั้งใจให้น้องได้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับอืมเพราะว่าน้องเขาไม่มีนะจะบ้าเหรอดูน้องขาดตัวอะไรบ้างวะเนี่ยเอ้ยเกินคือปู่บอมไม่มาแต่ได้ตัวนี้แทนเหรอโอ้โหขาดหลายตัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเหี้ยเสียวเลยวะไม่เป็นไรกดไปครับผมกดต่อไม่ดีรอเพราะเราต้องได้ปู่บอมกดไปการันตีอีกทีน่าจะร้อยกว่าๆโอเคครับผมแกคิดว่าฉันไม่สังเกตหรือโอ้โหมาอีกแล้วแกมาบ่อยไปแล้วอีไออังแกมาบ่อยกันไปแล้วนะฉันไม่ต้องการแกแล้วเข้าใจปะ กดไปอีกรอบครับผมเท่าไหร่เราก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ที่รู้เราต้องได้ครับผมอือหือกูเราเกลือจังวะทุกคน <laughs> คือมันต้องการันตี เอส เอส อาร์ อีกรอบหนึ่งก็ภาวนานะครับไม่ได้ปู่บอมทุกคน
先生の弟子。
โอเค เรามากดกันต่อไป อุ้ย เอส อาร์ สองตัวเลยเหรอ เกินไปเปล่าเฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นแบ็คเฮดนะฮะ เออ นี่แหละ ไปกดข้ามไปแล้วผม รอบต่อไป รอบไปแล้วไม่รู้รอบที่ไหนก็กดไปเลยครับผม รอบที่เก้าสิบหรือมั้ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พวกเราเพิ่มจำนวนเร็ว โอ้โห ไม่ต้องเพิ่มหรอกลูก แกไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ไปเถอะปีศาจใต้ดิน
我々は数が増えすぎ。
โดนต่อยหมัดเดียวก็ตายเลยช็อตนี้ เอส เอส อาร์ ยังไม่มาครับทุกคน ยังไม่มา คือแม่งต้องลุ้น เอส เอส อาร์ แล้วก็ต้องลุ้นตัวปู่บอมอีกเหรอ เกินไปเปล่า
獣王はいかなる相手でも決して。
เกินไปเปล่า เกินไปเปล่าอ้าอ้าโอ้โห สุดยอด รอบที่เท่าไหร่แล้วกดไปอีกรอบ น่าจะได้แล้วหรือเปล่า เอส เอส อาร์ เอ้ย มาแล้ว ข้าจากลาศิษย์กว่าร้อยเพื่อมาที่นี่ เฮ้ย หรือว่าจะเป็นตัวที่เรารอคอย เย้หมัดเหล็กวายุไซโคนนะฮะโอ้โหขอกงำลำงิ้วกันจ่อยลำมวย ลำงิ้วอะไรวะลำมวย โอ้โห มวยจีนทุกคนได้แล้วครับผม ปู่บอมของเรานะฮะ เย็ดเข้มาดูฟักเอ้ย โอ้โห เรานี่คุ้มจริงๆนะ นี่ครับผม ก็ได้เป็นครั้งที่ร้อยสิบนะฮะ เออ ถือว่าก็ได้อยู่แหละ ก็ถือว่าไม่เป็นไรไม่เกลืออยู่ ก็ถือว่ายังได้ครับผมที่ยังไม่ออกการันตีนะทุกคนนะ โอเคแล้วครับผม แล้วก็โล่งใจมาได้นิดนึงเลยนะ เพราะว่าน้องเราไม่เกลือนะ <laughs> น้องที่ให้รหัสมาเราไม่เกลือนะ โอเค ถือว่าดวงดีอยู่นะฮะ เพราะตอนแรกก็เก่งๆอยู่ว่าน้องเขาจะไม่ได้อะไรเลยจากการสุ่ม
そんな殺気に気づかれた
แต่ก็ยังดีที่ได้มานะ โอเค เปิดมาไปเรื่อยๆครับผม เอส อาร์ ออกมาอีกแล้วนะครับ ควรเรากำลังเสริมหรือเปล่า แต่เราไม่รอเพราะผมเราบุกไปเลยละกัน ไปครับผมกดไปรัวๆ กดไปรัวๆครับผม แล้วก็การันตีอีกที หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบนะฮะ โอเค กดไปเรื่อยๆครับผม ไปลูกพ่อ
獣王はいかなる相手でも決し
ก็น่าจะได้การันตีอีกตัวหนึ่งนะฮะก็ได้มาสองตัวละคร ไป หรือว่าจะแถมให้ผมก็ได้นะ เกมอ่ะอาจจะแถมให้ผมก็ได้นะ
歯向かった者は必ず消すのが。
ไม่เป็นไร แถมให้ผมก็ได้นะ แถมมาเถอะ ถือว่าดีถ้าได้แถมมาจริงๆอ่ะ ปึ๊บ ไม่มีอะไรครับผม กดไปต่อ ปาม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  เอส อาร์ อีกแล้วครับผมอย่ามาเกะกะโอ้โห
歯向かった者は必ず消すのが。
ก็ซิล่ามาสองตัวติดติดกันเลยว่ะทุกคน รอบต่อไป มาเถอะ มาเถอะ มาอีกตัว เอ้ย มาอีกแล้วทุกคน และก็ไม่สนว่าแกเป็นใครก็ไม่สามารถหนีออกไปได้ โอ้ ผมว่าไม่น่าใช่แล้วว่ะ โอ้ ผมว่าไม่น่าใช่ <laughs> ผมว่าไม่ได้ใช่ โอ้โห ไอโซนิก ไอโซนุก โอ้โห ไอโซนิกมาทำไมครับเนี่ย โอ้โห เสียดายว่ะ นึกว่าจะได้แบบสองตัว โอ้ เธอขอโทษ
今日は歌手として
พี่ขอโทษกันน้องด้วยที่พี่ไม่สามารถทำให้ได้นะ
新曲の宣伝に来ただけなんだけど。
พี่ขอโทษจริงๆอ่ะ พี่ขอโทษจากใจเลยอ่ะ เออ แต่ไม่เป็นไรนะ ก็ยังดีครับที่ได้ปู่บอมมา ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ แล้วเราก็มารับของฟรีตรงนี้นะครับทุกคน มากดรับกันเถอะอย่างน้อยเราก็ได้มาสองตัวก็ยังดีวะ ดีกว่าที่แบบไล่การันตีตัวเดียวอะทุกคนเนาะ ผมก็ขอโทษด้วยนะ ขอโทษจากใจครับผม โอเคครับได้ปู่บอมมาอีกตัวละครหนึ่งนะครับ แต่มีแล้วก็ได้สี่สิบเศษไป เพื่อมาอัพเศษของปู่บอมเพิ่มนั่นเองนะฮะ นี่ปู่บอมของเราอยู่ไหนนะ ปู่บอมจ๋า นี่ครับผมปู่บอมของเรานะฮะ โอ้โห เดี๋ยวรอรีวิว เดี๋ยวรอคลิปรีวิวปู่บอมได้เลยนะครับผม โอเค คลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ แล้วกด subscribe ให้ผมด้วยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะฮะ นี่ก็เป็นไอดีน้องที่เขาให้ผมยืมมานะฮะ แต่รีวิวรหัสปู่บอมนะครับ ต้องสุดกว่านี้แน่นอนนะฮะ รอติดตามได้เลย บ๊ายบายครับ
Trapping out the bando. Fuck your squad.